สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาออกแบบทรงผมให้ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย คุณออนมาจาก บางหว้านะ นะครับก็คุณบอลคุณออนก็เป็นผมบางนะ แต่ช่างใหญ่จะ ออกแบบให้ทรงผมนี้นะครับดูแลง่าย แล้วก็มีความทุยนะตอนนี้เป็นผมที่บางแล้วก็ตรงๆธรรมดานะ ครับความยาวนะครับ เราจะกำหนดออกไปนะครับแค่ประมาณ นี้นะ ตั้งบ่า ตัดทิ้งเลย หาฐานก่อน ก็หมดเลย แล้วก็แบ่งผมนะครับ มุมขาขึ้น ยกนะครับผมแนวตั้งนะ ผมยกขึ้นเก้าสิบองศานะ ผมต้องการให้ทุยไปถึงบางหว้าได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะ อย่าคาดหวังกับช่างใหญ่เยอะ มันมีองค์ประกอบสามส่วนนะเรื่องของเนื้อผม นะครับที่มีจำนวนจำกัดมีบางนะครับแล้วก็อะไร ศีรษะแบนเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอา ผมตรงไหนมาช่วยในการยกทุย เราก็จะใช้องศาในการยกทุยแล้วก็เทคนิคการตัดนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของฝีมือช่างนะ ยกขึ้น ตัดซิกแซกเลย ตัดแนวตั้งยกเซกแนวนอน ให้มันได้ตำแหน่ง เก้าสิบองศาแล้วตัดซิกแซกนะ ช่างใหญ่ตัด point cutting แบบ ซิกแซกตื้นๆนะหรือว่าปลายๆเฉยๆไม่เอาลึกนะ ถ้าลึกเนื้อผมมันจะบาง นี่คือเทคนิคในการตัด ทุกทรงทุกศีรษะนะ ภาษาช่าง พูดแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว เนี่ยความทุยขึ้นมาแล้ว นี้ แบ่งผม center ขึ้นมา ผมต้องการให้มันทุย ไปถึงบางบ่านะครับถ้ายกสี่ห้าองศาเนี่ยมัน มันจะไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นยกเก้าสิบองศาเลยแต่โค้งนิ้ว ตามรูปศีรษะนะ เก้าสิบองศาเลยความยาว สี่นิ้วครึ่งนะ ไม่หมดก็ตัดให้หมด แบ่งผมนะครับ มุมเอ่อ รูปแบ่งรูปเค้กนะ หรือว่ากีบส้มบ้านเราเนี่ย ง่ายๆนะ แบ่งผมให้สะอาดนะให้คลีนนะ มันมองดูเหมือนมันนาน มันเนิ่นนาน มันช้า แต่ว่าก็ต้องไปตาม step ที่เรา เรียนมานะ ถ้าเราชำนาญแล้วเราค่อยตัด advance ตัดเทคนิค basic ไป ที่ชอบ เห็นความทุยไหมเนี่ย กลางเมหู คุณพรบอกว่าให้โจทย์เอาดูแลง่าย ก็ช่างใหญ่ตัดให้มันได้ความทุยนะครับแล้วก็ดูแลง่าย นี่ผมหยิกธรรมชาติใช่ไหมครับ นี่หยิกธรรมชาติ ก็โชคดีนะที่หยิกธรรมชาติทำให้ผมมันมี volume ทำให้หัวอะไร หัวไม่ลีบแบนนั้นนั่นเองข้อดีของผมอยากโศก นะ ยกขึ้น ให้ดูกันหลากหลายนะ วันนี้ช่างใหญ่ขึ้นทรงด้วยแนวตั้งนะ บางวันอาจจะตัดเป็นแนวไหนแนวขวางเนี่ย ตัดแนวตั้งยกเช็คแนวอะไร แนวอะไรแนวขวางหรือแนวนอนนั่นเอง เช็ค ตัดแนวเช็ค ตรวจสอบไปด้วย มันจะได้อะไรชัวร์ เอาหลังมือดันดูทุยนะ ความทุยมาระดับนี้ นะ เห็นไหมนี่ความทุย ชัดเจน ทีนี้เราก็อะไร แบ่ง อันที่สามลงมา ที่สามแบ่งลงมา ช่างใหญ่ยกขึ้นไปเท่าไหร่ ร้อยสามสิบห้าองศานะ วีเข้าวีออก ร้อยสามสิบห้าองศานะตัด เชื่อมกับชั้นที่สองนะ อย่าแบ่งเยอะถ้าแบ่งเยอะนะมองไม่เห็นไกลาย แล้วตาเราจะลายไปด้วย เพราะปกติตาเราก็สั้นอยู่แล้วนะ มันจะมองไม่เห็นไกลาย ยังไงก็ไม่พลาด ค่อยๆมา ถ้าเราแม่นเรื่องเบสิก มันจะทำให้ตัดงานงานตัดของเรามันไวนะ แต่ดูดูมันละเอียดเฉยๆดูมันนานเนิ่นนาน น่าเบื่อ โดยเฉพาะนักเรียนช่างที่ใจร้อนมันใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนแล้วหนีบนิ้วตัวเองอีก จะพลาดพลั้งไปหนีบหูลูกค้าอีกซวยอีก จะต้องไปออกโหนกระสือนะเธอ เช็ค เช็ค ตัด เช็คก็เช็คอะไรเก้าสิบองศา ด้านข้างให้นึกถึงสี่ห้าองศาก็พอนะ อย่าสูง ด้านข้างผมจะออกแบบให้ ตัดตามปกติหูประมาณเซนหนึ่งนะ แต่ทัดหูได้ ถ้าผมตัดเป็นฐานตรงอ่ะมันธรรมดา มันไม่สวยมันไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ คุณพรบอกว่าเอาเลย ตัดไปเลย ปรับเลย ด้านหลังก็ ตัดตรง ตั้งกรอบทรงนิดเดียวพอ พอยพอย สี่ห้าองศาตัดซิกแซก ประมาณนี้ ไม่ได้สั้นมากหรอก เอากำลังงาม มาด้านข้าง ขีดไปเลยชั้นที่หนึ่งสาตัด ตามหัวติ่งหูนะประมาณ หนึ่งเซน หรือลากลงมาตัด ของพี่พรแสกข้างไหน ซ้ายไปขวาใช่ไหม
บางทีก็เป็นหน้าม้า
อืมเอาผมว่าข้างนี้ก็ดี เดี๋ยวผมสไลด์ขึ้นมาประมาณสักนี้นะ ต่ำกว่าพื้นนิดนึง นี่ก็ยกขึ้น ตัดเก็บรายละเอียด หวีเสยมาหลังบ้าน เกินก็ตัด เกินก็ตัด มีขนมีผมบอลขนย้อนนะ ปัตเตอร์เลียนไตทิ้ง หวีดันขึ้นลำดับทิ้ง แถวบ้านร้อนนะพี่ ผมนึกว่าร้อนเฉพาะแถวสะพานใหม่ดอนเมือง มันสี่สิบองศาใช่ไหมพี่ตัวนี้
ใช่ค่ะสี่สิบ
โอ้ยไม่รู้จะอยู่ไหนกันนะสี่สิบแล้ว
ก็ต้องอยู่ที่นี่แหละ
ก็อยู่ในในในแอร์นี่แหละ พอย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  น้ำ scissor พอยพอยพอย ผมมันบิดไปทางซ้ายนะเราก็ ทราบทำใจ ก็แต่งให้มันดู soft นุ่มๆมือพอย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  พอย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  ดีดอก Back scissor Back scissor back เข้าไป นี่หนาก็ back เลือกทำเฉพาะช่องไหนที่มีความหนานะ พอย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  ดูข้างๆมันหนาใช่ไหม แล้วแบ่งออก เฉพาะจุด เงยหน้านิดนึง ข้างหน้าประมาณนะพี่ ไม่ต้องสั้นมากเอากระจกมา เดี๋ยวจะให้ดูความทุยเป็นไงพี่ ทุยไหมถึงบางว่าไม่ความทุยพี่ ชอบไหม
จริงไม่ต้องใดก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้พี่ คือช่างใหญ่ซอยตัดผมให้แบบไม่ต้องใดก็สวยเป็นเป็นเป็นทรงทุย แต่ว่าวันนี้ต้องใดให้สวยให้พี่น้องประชาชนได้ชมแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ ติดตามอยู่ทั่วโลกได้ดูว่า เซตยังไงให้มันให้มันสวยกว่าเดิมนะครับ อยากต้องขอบคุณธรรมชาติของพี่นะที่ ทำให้ผมพี่มันเป็นหยักโศก อีก มันทำให้มี volume อ่ะพี่นึกภาพออกอ่ะ ถ้าพี่พี่ไม่มี volume ถ้าผมพี่รีบเลยดีนะดูหน้าพี่ดิ ก็อย่าหมุนไปหากล้อง เดี๋ยวคนเขาตลกเลย ตอนนี้ช่างอยากอธิบายให้ฟัง อาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จเอาผ้าขนหนูซับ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  แล้วก็ใส่น้ำมันอาหารผม เสยๆ ใส่โฟมจับร้อนก็ได้เสยๆออกจากบ้านได้เลย เนี่ยข้อดีของผม อยากโศกนะผมหยิกเดี๋ยวมาดูวิธีการใด เดี๋ยวช่างอูจะฉีดน้ำนะครับแล้วก็ใส่อาหารผมเติมให้หน่อย อาหารผมนะครับที่ช่างใหญ่จะให้ช่างอูใส่ก็คือเป็น ยี่ห้อไซนอนนะบำรุงเส้นผม พอผมลูกค้ามีการทำสีมา มันจะแห้งเดี๋ยวใส่ให้นุ่มๆหน่อย น้ำหน่อย เอากระจกมาดูหน่อยครับ อ่ะดูยิ่งใดยิ่งทุยนะพี่ เห็นข้างหลังไหม หลังจากใดเสร็จแล้วก็ตรวจสอบนะว่าช่อไหนมีความหนาทึบ ผมลูกค้ามีความบางด้านหน้าส่วนด้านหน้าใช่ไหมท่านอยากจะเก็บไว้ด้านหนานะ เพื่อจะให้มัน ความหนาไปรับกับท้ายทอยหรือว่าด้านหลังนะผมส่วนด้านหลัง นะให้มัน balance ให้มันมีเนื้อผม มากขึ้นนะ ตัวไหนที่มันหนาก็สไลด์ หวานๆหน่อยพอดีพอดี อย่าเยอะ ส่วนอ่อนไถอ่อนนิดนึงนะพี่นะ นะท้ายจอนไถทิ้งให้ลูกค้าหน่อย ผู้หญิงอ่ะบางคนก็มีหนวดก็ไปโกนออกด้วย แต่ว่าช่างอยากจะดูแลแค่ท้ายทอยกับจอนก็พอ ส่วนหนวด ขนหน้าเนี่ยคิ้วเนี่ย ต้อง ไปโกนเองนะ วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณพรนะครับ บางว่าที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ มาครั้งแรกก็ใจดี ให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอได้ กลับไปดูตัวเองได้ด้วย เพราะว่าดูคนอื่นมานานแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นนิมิตหมายใหม่แนวใหม่นะครับที่ เป็นการตัดผมแบบ ถ่ายวิดีโอไปด้วยให้กลับไปดูตัวเองได้ด้วย ร้านอื่นไม่มีหรอช่างใหญ่ก็เป็นการสอนไง สอนตัดผมฟรีๆนะครับลงใน YouTube นะเพื่อ สร้าง อานิสงส์ของการทานเป็นทานบารมีนะ เป็นวิทยาทานแล้วก็เป็น ก็ขอให้อานิสงส์ของการเป็นนางแบบวันนี้ขอให้คุณพรเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ แต่เรามองอะไรก็แล้วแต่ก็ไป แล้วแต่บุญวาสนา เพราะช่างใหญ่ก็ซื้อเหมือนกัน ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่เห็นความทุย โอเคตกคัดเบาๆ ตรงนี้ต้องใช้ feeling นะความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆประสบการณ์นะครับในการทำให้ผมมัน สวย ตรงนี้ทัดหูก็ได้ ทัดหูมาดูว่ามันโผล่ไหม เห็นมันโผล่ไป หูไปนิดหน่อย มาดูฝั่งนี้มันโผล่ไหม มันก็เลยหูนิดหน่อยเหมือนกัน ดึงดู รู้สึกว่าครั้งนี้จะยาวนิดนึงก็ สไลด์ออกนะ ดึงดู ตรวจแล้วตรวจอีก เอาให้ชัวร์ในสายตาเรา แล้วค่อยปล่อยลูกค้าออกจากร้านนะ ส่วนหลายๆมิติดูภาพรวมนะ ไม่ใช่จะไปดูแต่ว่าด้านข้างด้านหลังอย่างเดียวนะเป็นช่าง เราต้องดูให้ลึกซึ้งกว่าลูกค้าเยอะๆเลย ผมใส่แว็กใส่สเปรย์ได้ไหม อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่นะครับก็จองคิวเข้ามา สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นคิวละหนึ่งชั่วโมงนะ ช่างใหญ่จะพยายามตัดซอย สระ สิบห้านาที ตัดผมอีกสิบห้านาทีเป็นสามสิบนาทีนะ ได้อีกสิบห้านาทีก็สี่สิบห้านาทีแล้ว ก็คือชั่วโมงหนึ่งอ่ะให้มันเรียบร้อยนะ เร็วกว่านี้ก็ไม่ต้องสระนะสระมาจากบ้านนะ ใส่แบ็คนิดนึง ขย่ำขยุ่มให้มันพองตัวให้มันยก ให้มันยกโคนขึ้นมานะครับมันจะได้ทุยไกลๆนะ มันจะได้อยู่นานๆนะ ให้มันอยู่ไปถึงบางหว้านะ วิธีสเปรย์เอาสเปรย์ฝุ่นหรือสเปรย์แข็งดีพี่ ฝุ่นนะฝุ่นก็คือไม่แข็งมากนะครับสามารถ ขยับ สามารถจับได้ทั้งวันทั้งคืน เราเป็นช่างเราก็ต้องกล้าถามสบตาลูกค้าเยอะๆ ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาตัดอย่างเดียว กลัวแต่ลูกค้าจะกินตับไม่ได้นะ เราต้องเป็นช่างมันต้องสบตาลูกค้าด้วย คุยกับลูกค้าด้วย หลับตาพี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะ ถูกใจไหม ก็ทรงนี้ก็เป็นทรงยอดนิยมนะ ตัดทุกวัน หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย